ให้ภาพบรรยายเองนะฮะอ่าเราก็จะดูรำไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี นะครับผม
เอาจบแล้ว
ขอให้หายเร็วๆเด้อเสือเด้อ
อ่ามีแค่สองเพลงนะครับครับผมเนาะก็จบไปแล้วนะฮะเนาะทั้งสองเพลงนะครับผมเนาะ
เป็นขาหรือเป็นตาก็ให้หายเร็วๆนะเสือ
อ่า นะครับ
รำให้แล้วนะเสือนะ ให้หายเร็วๆ
อ๋อของของของคุณยาย เมื่อกี้เนี่ยมันได้ครึ่งบอก
ไม่ของอ่ะ ไม่ใช่ของคุณยายดอก
อะไร
มันได้ครึ่งมันได้มันดูเพิ่งดูให้เมื่อกี้นี่ได้หัวไม่ได้ของคุณยายถ่ายนะ
ได้ครึ่งตัว
อะไร
<laughs> นางรำนี่แหละค่ะ
เหรอ
ค่ะหนูเราถามอยู่ว่าของใครของใครหนูเลยดันขึ้นให้
ของแม่ของแม่
นั่นไม่รู้เนาะ
โอ้ย
หัวหายนะคะนางรำไม่ได้หัวนะคะ
เหรอก็ทำให้แม่หน่อย
<laughs> ทำแล้ว
เหรอ
ตอนมาทีแรกไม่กล้าจับค่ะก็เลยถามว่าของใครค่ะ
จับเลย
อ่านี่นะคะรำเสร็จเรียบร้อย
<laughs>
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ เสือหายเร็วๆนะลูกนะ กลับมาบ้านกกอกเร็ว เสือโกกโหลดได้
กลับไปเปลี่ยนผ้าก่อนนะมันร้อนมากเลย
ใช่ร้อนมาก
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่ มันร้อนจริงๆนะชุดนี้นะ
เอ้าคุณยายทำไมทำสะอาดได้แล้วเพื่อนให้ทำแล้วเหรอ
พ่อฟื้นทำ
บอก
กลัวงูตอดพ่อฟื้นก็ทำไปโลด
แต่เพื่อนไม่ได้ให้มันบอก จักแล้วเนาะ เมียนอยู่มันสะอาด
ห้ามไปทำไมมันรก
เออเมียนความ
สะอาดเลยดี ก็สวัสดีค่ะสิบสี่ท่านนะคะ ฮาโรเอสนะคะ หัวใจสามดวงนะคะ
เอาทำไมหนูเห็นรถพี่อนุวัฒน์คะพี่อนุวัฒน์อยู่ไหน
เขา อะไรนะนี่ฮะ ไม่ได้ใส่แว่นตา
อันไหน
อะไรนี่โอ้ยอ่านไม่ได้นี่
หนูก็อ่านไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เก๋
<laughs>
เลยค่ะ
หนูก็อ่านไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณยายค่ะ นี่นะคะบรรยากาศเนาะบรรยากาศรอบๆนะคะแล้วนางรำก็รำจบเรียบร้อยแล้วมาเกือบไม่ทันนะคะ เนาะ
เกสียะ
มาเกือบไม่ทันนะคะ
เกสี ยน สุ
<laughs>
โอ้
ตอนนี้นางรำก็รำจบแล้วนะคะ เราก็รอให้มันได้ รอให้มันได้ แปดนาทีนะคะ
ตาไม่เห็น
อุ๊ย
สีสุข
จ้าหนูไปซ้อมรำให้กับวัดมาค่ะ
สี สีกับสวมกับหัวใจสามดวงนะคะ
ไปซ้อมรำให้กับวัดมาค่ะหนูจะไปรำนะคะ
พิมพ์
หายไปรำค่ะ
พิมพ์พัจี
ไปซ้อมรำนะคะ มาแล้วนะคะ
ชิดพิรมนะคะ หัวใจสามดวง
สวัสดีค่ะ ปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
ดาริน
หลานข้าวปั้นจ้า สวัสดีค่ะ ปู่ค่ะ
ริน
ออกมาแล้วค่ะ มาถึงแล้วเด้อ
เอาฟ้อนแต่นี้บอกไปพุ่นอีกบอก
คุณ เอ่อ เธอ
ก็เสือขอให้หายเร็วๆนะลูกเด้
เธอแล้วก็หัวใจนะคะรักนะคะสวัสดีจ้า
อ
สวัสดีจ้า
ลำให้แล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเขาเรียกน่ะ เสือเอ
สวัสดีนะคะ
้
คุณอัมพรสวัสดีค่ะ
ย มาบ้านกกอกเด้อแล้วก็ให้
คุณสิทธิศักดิ์ออกมาแล้วเหรอ สาวน้อยจ้า
อะไรนะ
ออกมาแล้วจ้า คุณสิทธิศักดิ์ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ รักนะจุ๊บๆนะคะ
ฮัลโหล
ขอบพระคุณหัวใจพลังบวกนะคะ
ไปก่อนนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ปู่สวัสดีคุณอัมพรนะคะ
ไป ไปไปอะไรนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ คุณสิทธิศักดิ์นะคะ สวัสดีจ้า ตอนนี้ขอไลฟ์อยู่ข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปในบ้านเนาะ
ได้
มาชมนางรำก่อนนะคะ
เอาเลิกแล้วเหรอไม่ได้ไปนู่นบอก เสร็จแล้วบอนี่ บอโอ
<laughs> เราไปนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะไปะ จักรยานก็ทิ้งไว้นี่เนาะ หรือเราจะไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะนะคะ
ก็บอกแล้วเนาะ โอ้ย อันนี้ก็โอ้โห เนาะไปกลับบ้านนะคะสิบหกท่านนะคะ สิบหกท่านสิบหกท่าน
โอ้โอ้ของเดียว
ไปหาแว่นก่อนนะคะ
<laughs>
เพราะว่าตามืดตามัวแล้วค่ะ
อุ้ยหนูลืม หนูลืมเอายาอันฉีดยุงมา ยุงมันจะไม่กัดหรอ
ต้องใช้สี่
อุ้ยนี่มาดูพี่เฟื่องนะคะ
สี่ตานะคะ ถึงจะได้นะคะ
มีแต่อ้วนเอาอ้วนเอาเด้อ
ไม่ได้อ้วนค่ะพี่เฟื่องสวยนะคะ นี่ค่ะ
เสื้อนี้หลวม
สวย
แม่ทีนี้ก็คลานเลยค่ะ เดินไม่ได้เลย
อ้วนเอาอ้วนเอาพี่เฟื่องพอดีสวยค่ะพี่
เดินเดินไม่ได้ละทีนี้สี่เพิ่มอีกสิบโล นี่นะคะก็ เราก็วันนี้มารำให้กับเสือเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะก็